No, he likes to come early, it's okay.
โอเคเดี๋ยวกลับไปขับเรียนขับรถพี่น้อง
Mum, I don't have a toothbrush.
ฮะ
I don't have a toothbrush.
อยู่ในกระเป๋านี่ไง
No. Is it?
อืม
Where?
โอ้พี่น้องเอ้ยข่อยอยากไปซื้อของตลาดค่าบูเซลก็จักสิได้ไปบ่นี่คันมันเป็นจังซี่ก็สิบ่ได้ไปดอกเจสสิก้าไปขับรถมานี่ไปเรียนขับรถชั่วโมงละชั่วโมงละสี่สิบปอนด์ <laughs> ค่าเรียนค่าเรียนขับรถชั่วโมงละสี่สิบปอนด์อันมื้อนี้เรียนสองชั่วโมงพี่น้องเรียนมื้อละสองชั่วโมงสองชั่วโมงก็แปดสิบปอนด์แปดสี่แปดสี่เป็นเท่าไหร่พี่น้องสองชั่วโมงซ้ำเหตุงานแบบหลายนะพี่น้องแพงอยู่เด้แต่ก่อนนี่สมัยตะกี้ตะกี้นะชั่วโมงละยี่สิบพี่น้องก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็สี่สิบปอนด์ปีที่แล้วยังสามสิบห้าปอนด์อยู่เด้พี่น้องขับรถปีนี้สี่สิบปอนด์โอ้ยฝนตกสิล่ะพี่น้องซุมื้อโลดพ่อน้องเจสสิก้าแล้วว่าอันเธอกับปั่นจักรยานไปก็ได้ออกกำลังกายอันว่าโอ้คันสิฝนตกแห้งปานนี้เขาบ่ไปเด้อเมื่อวานนี้เจสสิก้ากะไปอันไปบ้านหมู่พี่น้องเมื่อวานนี้ไปบ้านหมู่มื้อนี้ก็สิไปบ้านหมู่อีกพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ไปไปนอนค้างคืนบ้านหมู่เนาะพี่น้องนั่นล่ะเนาะเดี๋ยวก็สิเอาคลิปหลังจากอันนี้ก็สิเอาคลิปเจสสิก้าไปบ้านหมู่มาให้เบิ่งพี่น้องพอหายคิดถึงซะก่อนเนาะ
I don't know if she has any.
ตัวนี้เหรอแม่ตัวนี้เหรอ
Yeah. Well, I have one, so let's take a spare just in case.
จะกลับไปบ้านหมู่พี่น้องรออีกล่ะถ่ายรูปหน่อยจิ๊บกึ๊บกึ๊บ
What pictures?
Yeah.
What's the time anyway?
กี่โมงแล้วเนี่ย บัสมาแล้วบ้าง
Uh, it comes at eleven fifty-nine.
fifty-nine มันเหลือ three minutes แล้วเนี่ย
Yeah, I think
ไปไปวิ่งวิ่ง
Let me check.
โอ้ยเดี๋ยวไม่ทันเลยนี่ไป ละ
Two, two past twelve, so I've got four minutes.
อ๋อเหรอโอเค <laughs> จะจะได้ไม่ต้องวิ่งอีก
What?
ว่าน่าสูแลนเสมอแล้วจะกลับจะกลับไปร้านไทยไหมให้อีวี่พาไปร้านไทยหน่อยสิ
Why?
เอาร้านไทยตรงอ่ามิสซิงแฮมนะมัน open นะ today.
Oh, messing them.
Yeah, not far.
Well, maybe then if we need anything, but I don't know.
โอเค
Because we're not there that long, you know, because I get there like one and then we have to make for sushi, so but we'll see.
โอเค โอเคเอาขนมไปไหม
No.
ไปเร็วเดี๋ยวมันไม่ทันรถขึ้นทางไหนขึ้นฝั่งโน้น
Uh, yeah, going into
โอเค
Scotty, yeah.
แล้วไม่โชว์ไม่มาเหรอวันนี้
No.
โอเค Tomorrow you have driving.
Yeah, and then I'm off into Lincoln with Alex.
อ๋อเหรอ
Because I said I'd do something with him this holiday, so. Um, yeah, oh, let me empty my bin. But yeah, um, yeah, I'm off.
โอเค ไปเลยไม่ต้องนั่นหรอกเดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวไม่ทันรถ
No, it's okay.
ไม่ทันรถก็ไป twelve o'clock กันเนี่ย ไปไปอุ้ยประตูยังไม่ได้ open เลย ไป open the door ก่อน
Oh, wow, Mum, I need to go.
go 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 เดี๋ยวแม่ open ให้
Okay.
โอ้ยท่านมันมาสู
It's okay, I've still got time.
You sure?
Yep.
มาสูเดี๋ยวก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
What, Mum?
วิ่งเลย นะ
Oh, sorry. Opening gate. <laughs> Bye.
ไปลงไป ไปวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวไม่ทัน
Yep, bye bye.
โอ้น่าสูแดดออกพี่น้องแดดออกทั้งออกทั้งเมฆ <laughs> ท้าวเจสสิกาเนี่ยท่านผู้ชมคือฮอดท่านผู้ชมคิดฮอดคิดฮอดนะพี่น้องเอ้ยข่อยก็เฒ่าแห้งปีนี้พี่น้องเอ้ยเฒ่าแห้งเฒ่าแห้งปีนี้เฒ่าแบบไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ปีก่อนนี้บ่ได้เฒ่าเพิ่นทำซ้ำปีนี้ได้พี่น้องปีก่อนนี้บ่ได้มีผมงอกผมแหงกนำเขาเด้แต่ว่าปีนี้โอ้ยเฒ่าแบบไม่ได้ตั้งใจนะเฒ่า <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเฒ่าเลยนะ โอ้ยความแก่ชะเลแก่สลาข่อยก็สี่สิบแปดแล้วเด้พี่น้องปีนี้สี่สิบแปดแล้วสี่สิบแปดโดยไม่ได้ตั้งใจเนาะถามเบิ่งเจสสิก้ามาแลกพี่น้องสิไปขี่จักรยานพี่น้องออกกำลังกายลดน้ำตาลในเลือด
In the front
น้ำตา
tire, you know.
อืม
Very fat.
พนักงานเติมลมรถตากผ้าพี่น้องมื้อนี้เห็นแดดบ่ได้มื้ออื่นฝนตก ฝนตกช่วงบ่ายก็สิดีอยู่
Fifteen?
ท้องฟ้าพี่น้องมันสิบ่ตกข้ามผาเข้าไปแล้วฮะแดดออกก็จริงนะพี่น้องก็ยังหนาวอยู่ ยังหนาวอยู่เลยเห็นบ่ขี่จักรยานพี่น้องทุ่งดอกไม้เหม็นแหน่ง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 อยู่นี่พี่น้องเมืองสิพาเมืองต้นมันต้นมันเป็นสีพี่น้องตอนแรกก็นึกว่าผักหยังผักหยังขี่ยามไรกับผักหยังผักหยังอยู่ก็พอน้องเจสสิก้าเป็นดอก rapeseed พี่น้องเขาเอาไปเฮ็ดน้ำมันฝั่งพุ่นก็เป็นข้าวข้าวสาลีข้าวบาเล่ข้าวสาลีพี่น้องสุดลูกหูลูกตามีตาทุ่งนาเลยพี่น้องแถวนี้ไปสาวเงียบเงียบ
Um, Lily's house.
ไปทำอะไรมั่งอ่ะ
Um, well, we made sushi first.
กินข้าวมายัง
Yeah, we made sushi and then we ate it.
ถ้างั้นแม่ก็ไม่ต้องทำอ่ะดิ You want something else or not?
I'm not hungry yet, but I might be late. I think I'll be later because I didn't eat today.
I have sticky rice if you want.
Okay. Um, and then we just went to the co-op and then we just did some driving in Evie's car in um some private land.
อะไรนะ พูดบางๆหน่อย
Drove in Evie's car.
กูไปตรงไหนไป ละ
Because Lily Lily has um Lily has passed a test, but she drives an automatic car,
อืม
so she doesn't know how to drive a manual. So it was quite fun, just Lily trying to do it.
อ๋อเหรอ
Yeah.
เหรอแล้ว pass หรือยัง
Hmm?
ลิลลี่ pass หรือยังโอ้
But like her automatic, you know, so you don't have to do gears.
ย เลย yeah ถ้างั้นเจสสิก้ายังไม่ pass วันวันไหนเจสสิก้าไป test
Um, May, beginning of May.
เอาเหรอทำไมนานแท้ Why too long?
Mum, it's one month. That's like four lessons.
อ๋อเหรอ
Yeah.
He say that ฮะ
Hmm?
He say you not ready. The the teacher,
Am I not ready? Who said that?
yeah, the teacher
I can make it early if I want.
the teacher อ๋อเลยเลย
Yeah.
แล้วแล้วเขา pass กันหมดแล้วซื้อรถหรือยังลิลลี่ซื้อรถหรือยัง
No, she's not having one.
อ๋อเหรอแล้วพรุ่งนี้จะไปไหน
Um, well, actually, tomorrow I'm going to Mitchell's. Well, in the morning I've got a driving lesson at eight thirty,
อ๋อเหรอ
and then I'm meeting him in Gainsborough. I'm going to do some revision, and then I'll stay at his house that night.
อืม
And then he's dropping me off at the bus stop, but I'm going to go into Lincoln with Alex
อ๋อเหรอ
the next day, and then I'll come back after that. And then I'm working at six.
โอ้ยแล้ววันพฤหัสเจสสิก้า have to be free Thursday นะ
Why?
We have to go some uh, buy.
No, Mum, I just said Thursday is when I'm going into town with Alex, and then afterwards I'm coming back and working at six.
Really?
Yeah.
So it's me no have time to go Thai shop then with Matthew.
Not this week, I guess. We could have done it today if you'd like. You could have picked me up.
เออก็เจสสิก้าไม่อยู่
No, but you could have picked me up
อ๋อโอเค
at four, and then we could have gone, but
โอเคโอ เคเด้
I didn't, I forgot you wanted to go, but um, I was actually gonna go myself if Evie was going through school, but she wasn't, so I didn't go.
โอเค
So we'll have to go next week then. It's still holiday next week.
So what day holiday until what day?
I don't know, but we've got two weeks, so we've got next week as well.
เหรอ
Mm.
Two week, next week.
Yeah.
โอเค Talk to Matthew then.
About what?
About he want to go somewhere today. He very mad.
Where do you want to go today?
Uh, somewhere eat somewhere or something. He wants to eat something yummy. Go talk to him.
Does that mean? Can we get takeaway or something?
Uh, no, I cook already.
No. There you go then.
Okay. Okay, say bye bye.
Bye bye.
พี่น้องข้อยก็ลุ้นฝนตกอยู่เนาะวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธเขาก็ลุ้นฝนตกวันว่าหันนี่ฝนตกบ่แค่นึงกำลังสิเอาจักรยานออกไปเด้พี่น้องเขาว่าให้มันสิบนาทีจังสีจังสีเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนนี้ฝนก็ซาซาลงแล้วพี่น้องเขาก็เอาจักรยานเขาจักรยานออกอยู่นี่สามรอบแล้วจักรยานออกมาจากอันอันไอ้มองไว้นะเดี๋ยวก็สิเอาออกมาอีกรอบหนึ่งอยู่เพราะเพราะว่าเขาว่าสิบ สิบโมงนี่แดดสิออกแล้วก็สิเที่ยงก็สิฝนตกอีกนะเขาก็สิตัดสินใจไปอยู่บ่จักพี่น้องหั่นล่ะเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องอันก็สองมื้อเนาะมาร่วมกันเนาะเจสสิก้าก็ไปขับรถมื้อนี้แล้วก็เมื่อวานนี้เธอก็ไปอัน ไปหยังล่ะเมื่อวานนี้เธอก็ไปอันบ้านหมู่ไปเฮ็ดซูชินะพี่น้องไปเฮ็ดซูชิกะหมู่เพิ่นก็สอบขับรถผ่านแล้วนะแต่เป็นเกียร์ automatic เนาะพี่น้องก็บ่ได้แปลให้นะพี่น้องบ่มีบ่บ่บ่มีเวลาพี่น้องต้องขออภัยหลายๆมาอธิบายแบบนี้เอาเนาะกะหลังจากหันกะมื้อนี้เธอก็ไปขับรถมื้ออื่นเธอก็สิไปอันเที่ยวกับหมู่อีกคนนึงนะพี่น้องแล้วก็อ่ามื้อแลงมื้ออื่นยามมื้อแลงก็เฮ็ดงานหกโมงแลงเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามสิมาบอกสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะเอาผิดเว้าถูก